ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระราชทานพระราโชบายให้จัดสร้างสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนื้อที่ 200 ไร่ เป็นสวนสาธารณะในลักษณะสวนป่าที่มีความเป็นธรรมชาติ เป็นสวนดอกไม้ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน เป็นสถานที่รวบรวมอนุรักษ์พรรณไม้ในประเทศและต่างประเทศ เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่สมบูรณ์ ตลอดจนส่งเสริมวิชาการในด้านการศึกษา วิจัย ปลูกฝังทัศนคติในการอนุรักษ์ และเห็นคุณค่าของธรรมชาติแก่เยาวชน และประชาชน สวนแห่งนี้จึงเป็นศูนย์กลางความรู้และการศึกษาเกี่ยวกับพืชพรรณไม้ของประเทศไทย นับตั้งแต่ปี 2535 เป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะสืบสานรักษาต่อยอด และสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิให้เจริญก้าวหน้า มีความมั่นคง เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนสืบไป เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 มูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จึงมีเป้าหมายยกระดับมาตรฐานของสวน สู่สวนพฤกษศาสตร์ระดับสากลของโลก ตามมาตรฐาน BGCI โดยได้รับการรับรองคุณภาพสวนพฤกษศาสตร์สากล มาตรฐาน BGCI แห่งแรก และเป็นแห่งเดียวในกรุงเทพมหานคร และเป็นสวนที่ 3 ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2567 นับเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย ที่ได้มีสวนพฤกษศาสตร์สากลระดับโลก ใจกลางกรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรก สะท้อนถึงความสำเร็จในการอนุรักษ์พืชพรรณไม้ และแหล่งศึกษาวิจัย ทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่า เพื่อความยั่งยืน และเป็นมรดกที่สำคัญสำหรับคนรุ่นต่อไป